ต่อมานะคะ สาม อนาคตคือช่วงเวลาข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึงนะคะคำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอนาคต เช่น พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า เดือนหน้า ปีหน้า เรามาดูตัวอย่างกันว่าในอนาคตมีคำว่าอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ อ่ะ ตัวอย่าง พรุ่งนี้วันหยุด สมชายจะไปซื้อหนังสือกับคุณแม่นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ คำที่เป็นสีแดงตรงเนี้ย พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็คือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะ อ่า ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ ปีหน้าฉันจะเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เห็นไหมคะ ปีหน้าคืออนาคตข้างหน้านั่นเอง ปีหน้าเราก็จะขึ้นชั้นปสาม เหมือนเด็กๆเลยใช่ไหมคะ อ่า เขาบอกว่าคำที่แสดงช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบันและอนาคตนั้นนะคะ มีมากมายหลากหลายคำเลยนะคะ เพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เราจะเจอเหตุการณ์ เหตุการณ์ที่เกิดมาแล้วนะคะ หรือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น หรือเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะ การนำคำที่แสดงในช่วงเวลาอย่างเช่น เมื่อวานนี้ วันนี้ พรุ่งนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยระบุเวลาต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ เมื่อเด็กๆนำไปใช้จะต้องใช้ให้ถูกต้องและเหมาะสมกันนะคะ อ่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดที่คุณครูแจกให้นะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันค่ะ คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนจำแนกคำที่กำหนดให้นำมาจัดกลุ่มลงในตารางให้ถูกต้องนะคะ เรามาช่วยกันอ่านคำที่คุณครูกำหนดให้กันนะคะ คำแรกนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูก เมื่อวาน วันนี้ ปีนี้ พรุ่งนี้ เดือนหน้า ตอนนี้ เมื่อก่อน เดือนก่อน เดือนนี้ วันหน้า ปีหน้า สัปดาห์หน้า ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ ปีที่แล้ว อันนี้คือคำที่คุณครูให้มานะคะ แล้วให้เด็กๆ ตีช่องตารางเป็นสามช่องในสมุดที่คุณครูแจกให้นะคะ ช่องแรก อดีต ช่องที่สองปัจจุบัน และช่วงที่สาม อนาคตนะคะคำเหล่านี้ที่ครูออนพาอ่านนะคะ ให้นำคำเหล่านี้มาใส่ว่าคำเหล่านี้อยู่ในอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต อย่างเช่นคำแรกนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ต้องอยู่ในช่องไหนคะอ่าอยู่ในช่องอดีตใช่ไหมคะอ่า เราก็เขียนไปเลยค่ะ เมื่อวานเขียนในช่องอดีตนะคะ เมื่อเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะ ให้ดูคลิปหลายๆรอบ แล้วทำแบบฝึกหัดส่งครูออนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ